อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่งาน FC Online Watch Party นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอกเลยแมนซิตี้ดวลกับพี่พรีอภิมือมามหาวิทยาลัยโจนายโพนี่มี ลิเวอร์พูลนั่นแหละ วันนี้เจ๊ดำก็มาเป็นตัวแทนของแมนซิตี้เขานั่นเอง แต่เดี๋ยววันนี้มีกลุ่มแฟนคลับของลิเวอร์พูลมาแชร์ร้านกับเราด้วยที่ Hop and Hope Craft Beer นั่นเองจ้ะสวัสดีปานุ่มจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้มาในฐานะของแฟนคลับลิเวอร์พูลไหมป๋า
เราต้องทำเจียมเจียม
ไม่ต้องเจียมเจียมเราต้องแบบ
อ๋อครับครับ
พังงาดไปเลย
พังงานแล้ว มันดูแปลกๆแล้วพังงานแล้ว
ฟันธงให้เราหน่อยซิตี้กับลิเวอร์พูล
แอบกังวลนิดนึงนะ แต่ว่ายังเข้าข้างตัวเองนิดนึง หง เฉือนไป2-1นะ
เฮ้ยสกอร์เดียวกับที่เจ๊คิดไว้เลย
อ๋อเหรอจริงป่ะ
ใช่แต่เจ๊คิดไว้ฝั่งนี้
อืม
โอเค
เจ๊
2-1นะโอเคขอบคุณปานุ่มจ้ะขอบคุณจ้า
2-1 ครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
เย้
ชื่อโทนี่ครับ
พี่โทนี่เป็นแฟนลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
ครับผม เป็นแฟนตั้งแต่ยุคโอเว่น
ยุคโอเว่นอ๋อตำนานสโต๊กอะสิ
โอเว่น ใช่ครับผมรับโต๊ะ
ยุคโอเว่นก็ต้องมี20
ครับผม
กว่าปีแล้วนะโอเว่นนี่ตั้งแต่ดังตั้งแต่สมัยยุค
ครับ
2000 ยุคนั้นนะ
ใช่ครับ
ก็เชียร์ลิเวอร์พูลมาตลอดแล้วร่วมสนุกที่ท่าไหนยังไงถึงได้มางาน
ใช่ครับ
FC Online Watch Party ได้พี่
ผมเป็นสตรีมเมอร์
อ๋อเป็นสตรีมเมอร์
เกี่ยวกับ ครับผมเคเดซโทนี่ครับ
อ๋อ ก็คือมีช่องด้วย
ใช่ครับ
โอเคเอาวันนี้ทายสกอร์ให้เราหน่อย
คือด้วยแบบว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลแบบว่าที่กลับมาจากทีมชาติเนี่ยค่อนข้างดีแนวรุกค่อนข้างยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
นี่
ผมคิดว่าซิตี้ น่าจะแพ้2-3
2-3
ครับผม
มันแน่นอนถ้าสกอร์นี้นะ
ครับผม
2-3นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจบเกมพี่โทนี่ของเราจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าจะเศร้าสร้อยเงาหงอยนะจ๊ะขอบคุณพี่โทนี่จ้ะ
ครับ ครับผม
อ่ะอยู่กับอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์นักร้องศิลปิน คนป่วย ฮะ
<laughs> อันนั้นไม่ต้องก็ได้
อ๋อหายแล้วเหรอหายแล้วพี่อ้นเดอะไวท์จ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนผีไร้ขนของเรานั่นเองวันนี้ก็มาร่วมงานของ
สวัสดีครับ
FC Online Watch Party ด้วย
ครับผม
โอ้โหคุณนี่รัก FC Online ขนาดนี้เลยเหรอ
พร้อมตายที่นี่อ่ะผมเกิดที่นี่ผมก็ต้องตายที่นี่
เหรอ แต่เอาดีแน่นอนจริง
แน่นอนฮะ
เที่ยวหน้ากูก็ต้องมีไปปูทรงปูซาแต่กูด้วยแล้วเที่ยวหน้า
โอ้ ยสมพรปากสาธุ
ดีไหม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  เอาพี่อ้น
สาธุ ฮะ
วันนี้นอกจากที่เป็นบรรยากาศของทีมที่เราไม่ได้เชียร์ต้องบอกแบบนี้นะ
ครับ
มันเป็นไงบ้างบรรยากาศภายในก่อนจะเข้าไปดูตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้ว
คึกคักทั้งฝั่งของแฟนๆของแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ใช่แล้วก็มีทางฝั่งของทีมเรือใบสีฟ้ากองเชียร์ก็เข้ามาด้วย
ก็มีแฟนคลับลิเวอร์พูลมาด้วย ใช่
ก็ตอนนี้ทุกคนก็กำลังคุยกันเฮ้ย11ผู้เล่นตัวจริงเป็นยังไง
ใช่ใช่เพราะตัวจริงออกแล้ว
ใช่ตัวจริงออกแล้วรูปเกมจะเป็นยังไงเริ่มเครียดกันแล้วใช่
คึกคักเลยคึกคักเลย
ใช่บางโต๊ะก็เริ่มไม่สนใจแล้วเริ่มนั่งกดเล่นเกมไปแล้วเฮ้ยนานไม่เตะที
เขาเล่นเพราะว่าเขาจะซ้อมไว้ไงดูไว้เดี๋ยว FC Online เราเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า
เอามันแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นไง tie-in กันแบบนี้
ใส่จงใส่จอย
อยู่กันยาว
เกมฟรีที่ดีๆมีที่ไหนเอามีที่นี่สิครับFC
ๆ เอา
ออนไลน์
โอ้แน่นอนจริงเลย
โอเค
ผลการแข่งขันพี่อ้น
ครับ เสมอ 2-2
เฮ้ย
เออร์ลิงฮาแลนด์ก่อนประตูที่1 แจ็คกิลิตประตูที่2นำก่อนเลยซิตี้นำก่อน 2-0 สักพัก
อืม 2-0
เกมผ่านไปเรื่อยๆ80 นาทีแล้วก็ยัง 2-0 อยู่
เออเออ
83ปุ๊บ
เออ
โมเมดซาร่า
อืม
กด
อ่า
1-2 นาทีสุดท้ายดาร์วินนูนเยส
เออ
ยิงข้ามคานไปยังไม่เข้า กลายเป็นทาง <laughs> ฝั่งของหลุยส์ดิอาร์ยิงเข้าไป 2-2
อืม นี่ไปดูที่ไหนมาเนี่ย
อะไรนะ
เพ้อเพ้อเหมือนกันนะช่วงหลังอะ
ไม่เลย
เหรอ
ไม่เลย
แล้วเดี๋ยวเกิดไม่จบ 2-2 แบบนี้จริงๆนะ ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ 2-2 นะ
แน่นอน 2-2
โอเคโอเคโอเคอีกหนึ่งคนที่วันนี้มาเป็นเกียรติเป็นศรีให้กับ FC Online Watch Party ของเรา พี่บี้แหลมสิงห์สวัสดีคุณอา
จะเล่นแบบเมื่อวานนี้ก็เทใจเอาวะ
เจอกันบ่อยๆช่วงนี้น่ารักมากคุณอา
ครับ
ก็อยากให้เรามาดูบอลด้วยกัน
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันเหมือนเพื่อนนั่งดูบอลด้วยกัน
โอเค
ตัวจริงออกมาแล้วคุณอาเกมนี้ดูแล้วในฐานะที่เป็นกูรูและเป็นเด็กหงส์ด้วยเอาวิเคราะห์ให้เราหน่อย
คือพอเห็นตัวจริงแมนซิตี้เนี่ยแสดงความโรคจิตของเป๊ป
จริง
มันโรคจิตเพราะว่าปกติเนี่ยก็ต้องใช้กวาดิโอเล่นแต่นี่ใช้อาเก้เพราะอาเก้บุกได้เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเคนมันขึ้นมา
บ้ามากเลยอ่ะ ใช่ ใช่ อ่าใช่ใช่
เล่นเกม ขณะเดียวกันทางฝั่งลิเวอร์พูลก็เลือกเคอร์ติสโจไอ้นั่นก็โรคจิตนะครับ เลือกคนที่ครองบอลแล้วก็แฟนบอลด่าเยอะ
ครองบอลแล้วมันดูย้วยๆอ่ะดูแบบ
ๆใช่
มันจะเสียไม่เสียว่าอะไรเงี้ย
ใช่แต่เกมในลักษณะแบบนี้มันเหมาะที่สุดกับ4คนใน option เลือกไอ้ตัวเนี้ยเหมาะ
อืม
คิดเหมือนพี่อ้นแกคิดว่า 2-2
2-2นะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเลือก
แล้วจะเพ้อเหมือนเขาไหมว่าใครนำก่อนยิงนาทีเท่าไหร่อย่างงี้เอาไหม
ไม่เอา
<laughs> ดีแล้ว
ดีแล้วแค่นี้ก็ตาลอยพออยู่แล้วแกสะกิดตั้งแต่ข้างในแล้วพี่ดาวินนูนเยสนาทีสุดท้ายพี่ได้ไงยิงข้ามคานพูดทำไม
เออ 2-2นะ
2-2ครับ
อย่าลืมไปติดตามคุณอาได้ทุกแพลตฟอร์มชื่อเดิมหมดเลย
ครับ ใช่แล้ว
บีแหลมสิงห์
ใช่ครับ
แล้วมีเว็บไซต์ด้วยนี่
เว็บไซต์ก็ BLSIM หรือ BL สยามนั่นเอง
ตามนี้แล้วก็ฝากร้านของแกด้วยอยู่ที่ปั๊มซัสโก้สาธุประดิษฐ์
ใช่ครับรีบมาเลยนะ
BN Store ทำไมอ่ะ
ปิดแล้ว หมดสัญญาสิ้นปีนี้
อ๋อ ก็เหลือเวลาประมาณเดือนนิดๆเพราะนั้นใครที่เป็นแฟนบอลแฟนลิเวอร์พูลอยากได้ของที่ระลึกน่ารักน่ารักไปที่
เดือนนิดๆ
BN Store ได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้จัดทำโปรโมชั่นในเดือนสุดท้ายของร้านนะครับก็คือ อันหนึ่ง400 บาทเนี่ยเราจะคิดในราคาท่าน600นะครับรีบมาซื้อเราลดเต็มที่แล้วครับ
ไปซื้อที่อื่นนะไป <laughs> ขอบคุณคุณอา
ลด
ขอบคุณจ้ะ BN Store 200 อยู่กับอีกหนึ่งอินฟลูสาวซึ่งมุ้งมิ้งแต่ว่า เขาเรียกอะไรเป็นตัวจริงช่วงหลังนี่ฮอตมากงานนี่วิ่งเช้าเย็นเช้าเย็นใช่ไหม
จริงวิ่ง เป็นนักมาราธอนค่ะเป็นนักมาราธอน
ดูบอล แบบแฟร์สวัสดีแฟรี่ค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมงาน FC Online Watch Party
ใช่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟรี่เนี่ยอยู่ตั้งแต่ออนไลน์
ค่ะ
3 ทันไหมลูกไม่ทันเนาะ
ไม่ทันไม่ทันมาสี่แล้วแต่แบบยุคแรกๆ
มาออนไลน์ 4 ใช่ไหม แล้วก็มาเป็น
ใช่
FC Online
ใช่ค่ะ
move มาตรงนี้
ถูกต้อง
วันนี้แมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลซึ่งเราสองคนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ใช่ไม่ได้เกี่ยวเลยแล้วเรียกเจอง่ายๆเรียกเจออันนี้ก็ยังเป็นพิธีกรไง
ไม่เกี่ยวเลย
อันเนี้ยเจอ
ไม่ก็ไม่ได้เจอเขาเรียกว่ามาร่วมสนุกมาร่วม
ออกมาร่วมสนุก
กันแช่ง
ใช่อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ่ะแฟรี่คิดว่าวันนี้ซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงลูก
ค่ะ วันนี้นะหนูว่าตามสถิติแล้วการเล่นในเอติฮัดเนี่ยลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเสมอ
ใช่
ถ้าเกิดเทียบสถิติที่ผ่านมาจะเป็นลิเวอร์พูลที่พ่ายแพ้ตลอด อย่างฤดูกาลที่แล้ว 4-1 ถ้าจำได้ เออโดนยำเลยแต่วันนี้ การเจอกับคือเราเป็นแฟนแมนยูไงแล้วไปเจอกับเพื่อนบ้านเพื่อนรำคาญอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมเพื่อนรัก
อ่า เออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้
เชียร์ไม่ถูกเลยทีนี้
เชียร์ไม่ถูกจริงๆแต่ว่าตอนเช้าเข้ารายการแอบมีการฟันธงไปแล้ว
ว่า
บอกว่าวันนี้จะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่สามารถเอาชนะซิตี้ได้ 2-1
เฮ้ย
เป็นไงเสียชาติปะเสียชาติปะ
แฟนแมนยูฟัน แฟนแมนยูฟันลิเวอร์พูลชนะ 2-1ว่ะ
ไม่แต่เจิมทีไรมันตรงกันข้ามทีไง2-1 2-1 2-1
เฮ้ยดีมากลูกถือว่าทำได้ดีมาก อ้าวอย่าลืมไปติดตามแฟรี่ด้วยตอนนี้มีกี่แพลตฟอร์มกี่ช่องทางฝากแฟนเจ๊ดำเลยลูก
ค่ะ มีทั้งออนไลน์ค่ะ ถ้าออนไลน์ก็ดูบอลแบบแฟร์ก็ได้ทั้ง Facebook TikTok นะคะ YouTube แล้วก็ Instagram ก็ search ได้เลยส่วนออฟไลน์ก็ตอนนี้มีอ่านข่าวอยู่ตอนเช้าค่ะ
ได้หมด เฉียบ
T Sport 7 วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็รายการกอสนามข่าวเช้า ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะอยู่ทางช่องอมรินทีวีค่ะ
นี
ก็ 8โมง45นาทีก็ติดตามได้
่
Sport Lifestyle 34 ค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยอ่ะฝากไปด้วยกับน้องสาวคนนี้ดูบอลแบบแฟร์ๆขอบคุณยาแฟรี่ค่ะขอบคุณค่ะ 2-1นะ2-1ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 ตรงข้ามใช่ไหมตรงข้าม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 2-1 2-1 เรียบร้อยแน่นอนตรงข้าม
โอเค อยู่กับอีกหนึ่งโปรเกมเมอร์ที่โดดเด่นในเรื่องของผู้หญิงเรื่องของการเที่ยวเรื่องของการหักอกสาวๆ
ครับ
อาร์ตเคิลสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีไหม
อาร์ตเคิลนี่คนรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ครับ
ตัวยงเลยวันนี้เห็นแล้วตัวจงตัวจริงออกมาแล้ววิเคราะห์ให้เราหน่อย
เอาแบบเป็นกลางไหม
มึงกับกายแอนฟิลด์กูดูแล้ว
<laughs> ไม่คือเอาจริงวันนี้ไม่ใส่เสื้อมานะเพราะว่า
ถือเหรอ
ใช่เพราะว่าเวลาใส่เสื้อทีไรอ่ะ
เรียบร้อยทุกที
คือนัดชิงตั้งแต่มาดริดอ่ะเจ๊2 ปีอ่ะใส่ตลอด
อ๋อโอเค
ไม่เจ็บบ้างไม่อะไรก็ไม่ค่อยดีก็เลยวันนี้เลยแบบว่าเอาเสื้อไว้ในรถถ้าวันนี้
เดี๋ยวชนะก่อนค่อยใส่โอเคโอเค
ชนะ เปลี่ยนเลย ก็คิดว่าวันนี้ก็ผมว่าสู้สู้กันมันแหละแต่ว่าในบ้านแมนซิตี้ก็แอบกลัวๆอยู่
แล้ว เออ
อยากบอกว่า 2-0 นะ ก็อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดครึ่งแรกโดนก่อนก็
อ่ะลง
<laughs> ปักตัดด้วยนะ
โดนก่อนมียับนะบอกก่อนนะอ่ะลงสกอร์เลย
ครับก็วันนี้คิดว่าสกอร์ลิเวอร์พูลเฉือนชนะแล้วกันไปเอาแมนซิตี้ถึงถิ่น
เออ
1-2
บุกชนะ 2-1
บุกชนะ 2-1
โอเคโอเคกับ FC Online Watch Party นะเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่ามีอะไรอยากจะแนะนำ
ครับ
น้องๆที่เล่น FC Online อยู่ไหมว่าตัวไหนดีแพ็คไหนอะไรเงี้ยแนะนำหน่อยตัวที่ใช้แล้วเข้ามือมาก
ครับก็ เอาจริงๆก็ตอนนี้มีมาใหม่ที่เห็นครับ พี่โอ๊ต
อ๋อปาโมด จะบอกงี้ว่าโอ๊ตปาโมดปาทานเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในเกมเนี่ยนะมีคนเขาน้อยใจอยู่คนหนึ่ง
อืม คุณมาก
ลิงลม
อืม
ป๋องกระพลบอกว่าเขาควรจะอยู่ในเกมของเราก่อนโอ๊ตปาโมด
เขาบอกว่า stat เขาเยอะด้วยเมื่อวานผมดูอยู่
เดี๋ยวรอดู
<laughs> ได้
ก็ไปเขาเรียกเขามีให้เล่นฟรีนี่ใช่ไหม
มีเดี๋ยวมีละ
เขามีแล้วเขามีให้เล่นฟรีแล้วก็เลือกพี่โอ๊ตไปเข้าทีมแล้วก็ไปตีบวกอะไรกันนะตามนั้น
ได้ หวังเดี๋ยวสักบวกนะเดี๋ยวได้เล่นเจนะ
ต้องมีนะ
ต้องมี
ต่อไปนะบอกฝากพี่ต้าด้วยขี้เมาเบาหวานของเรา
ครับ เห็นอยู่
เจกับพี่นิกกับสาราธรรมศกลีกของเรา <laughs> เดี๋ยวจะต้องเข้ามาอยู่ในเกมบ้างฝากเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะเอเชียแล้วติดตามอาร์ตเคิลได้ที่ไหนบ้างตอนนี้
แฟนเพจครับอาร์ตเคิลเลยครับ
เดี๋ยวขอสอนบอล
เควินบอย
รุ่นพี่หน่อย เพราะเราเพิ่งไปแข่งที่ปูซานมาแล้วเราก็แพ้เข้ามาด้วย วันนี้เจอกับพี่บี
ชโยชโยชัยโยชัยโย
โยชัยโอ้โห ลิเวอร์พูลกับแมนซี เป็นบอลไทยเลย 1-1-1-1 สมานฉันท์ดีแล้วจะไม่ต้องหนีแมนยูไปไกล แม่เราอยู่กับแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกับผลสรุป 1-1 สวัสดีพ่อลบจ้ะ
สวัสดีครับ
1-1 เกมวันนี้เป็นไงพ่อตามเป้าเกินเป้าหรือผิดหวัง
จริงๆเกินเป้าเพราะว่าจริงๆเรามองว่า ความเสียเปรียบของลิเวอร์พูลเนี่ยมีหลายด้านมาก
ใช่แล้วมาเยือนด้วย
ไม่ใช่เดือนอย่างเดียวนะครับ ตัวสภาพนักเตะนะครับวันนี้เห็นผลเลยแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลนะครับ
กรอบ
แม้กระทั่งโอ้หลายๆคนผมว่า
ดาวิน
ดาวินใช่
ใช่
ซาร่าวันนี้ก็เล่นไม่ออกนะครับ
ก็ 1-1 ถือว่าเกินคาดแล้วก็เป็นแต้มหนึ่งเป็นแต้มใหญ่ด้วยนะ
แต้มใหญ่เดี๋ยวไปเจอกันที่แอนฟิลด์เดี๋ยวจะจัดให้น่วมเลย จะนวด
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศวันนี้พ่อ FC Online Watch Party เป็นไงสนุกไหมพ่อ
สนุกครับวันนี้โอ้คนแน่นมากหลายๆคนมาก็พลาดหวังแต่ว่าก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้พวกเราได้มาลุ้นร่วมกันนะครับ
ใช่ใช่ไว้คราวหน้าเดี๋ยวชวนพ่อมาอีก
ยินดีครับ
ขอบคุณพ่อรบด้วยจ้ะขอบคุณจ้าฝากซูซูกิไว้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับครับ
จบเกมนะพี่อ้น
ครับผม
1-1เป็นไงสนุกไหมวันนี้
เป็นไง สนุกมากบรรยากาศในร้านเฮฮาปาร์ตี้มาก
โอ้ยแล้วที่คุณบอกว่า 2-2 นี่เกือบเหมือนกันนะ
ๆ อีกนิดเดียวฮาแลนด์อุตส่าห์ประเดิมไหมนะแหมแต่ปิดท้ายเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซะอย่างนั้น
ลูกรักใครลูกรักใคร
นิดเดียวจริง ไอ้เธอคุณนิกนี่ก่อน ตอนนี้ดีใจแต่หาไปแล้วมันตอนนี้
ได้เลยเป็น Watch Party แบบนี้พี่อ้นคราวหน้ามากันอีกนะ
มาสิครับ สนุกมากใช่เพราะว่าทุกวันนี้เวลาดูแมนยูไม่เคยสนุกอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
FC Online เขาจัด จริง
ไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย
กุมขมับตลอดดูแมนยู
ถูกต้องดูคู่นี้สนุกกว่าเยอะ
โอเค อ่ะตามนี้ขอบคุณพี่โอด้วย 1-1 ดีแล้วอีกอย่างคืออะไรวะเขาจะได้ไม่หนีเราไปไกล
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊ เฮ้ยใช่ เดี๋ยววันต่อไปเราชนะเอเวอร์ตันเราก็ตามไปติด
ไปออกไปซะไป ขอปิดพี่เชอรี่สามข้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ขา1-1วันนี้จบเกมไปกับการมาดูบอลที่ Watch Party ของ FC Online เป็นไงสนุกไหมแม่
ก็โอเคนะคะเจ๊เพราะว่า
ปากเป็นอะไรครับปากเป็น
ไม่ก็คือแบบว่าก็เป็นเกมที่แบบว่าก็ดูเรื่อยๆดีนะคะ
ดูเหนื่อยๆไป
ก็ดูแบบพอถ้าเทียบมาตรฐานกับที่เชลซีเล่นกับแมนซิตี้แล้วก็คือว่ามันก็อาจจะดูเหนื่อยไปนิดนึงเพราะว่าเชลซีกับแมนซิตี้มัน 4-4 อะค่ะวันนี้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ 1-1 นะคะ เอ๊ะ
เอางี้
เดี๋ยวลืมไปแล้ว แมนยูกับแมนซิตี้นี่เท่าไหร่
0-3
0-3 ก็คือซิตี้แพ้แมนยู
ทีมกูแพ้นี่แหละ แมนยูแพ้ซิตี้ คาบ้านเลย
ไม่รู้
ดังนั้นอย่างนี้ นิวคาสเซิลกับเชลซีเนี่ยตอนเนี้ยที่เทปนี้ออกอะสกอร์มันออกไปแล้วอ่ะฟันธงให้หน่อย
ยังไงก็เชลซีมาขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นจากนัดที่เจอกับซิตี้2ตัวคือครั้งเจ๊ก็แบบก็รู้สึกหวั่นๆนิดหน่อยแต่ว่าระดับเชลซีแล้วค่ะ
ฟันธงมา
สัก 2-0
แล้วตอนนี้ที่คลิปที่ออกสกอร์ก็ออกแล้วอ่ะขึ้นสกอร์ปะหน้าพี่เชอรี่หน่อย
2-0 2-0 2-0
เอาติดตามคุณแม่ได้ที่ไหนบ้างฝากแฟนเจ๊ดำไปติดตามหน่อย
ก็เป็นเชอรี่สามโคก Official ละกันนะคะก็ติดตามอยากตามก็ตามไม่ตามก็ดูคลิปเจ๊ดำละกัน
ได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกัน
เป็นไงไก่แจ๊บตากล้องเจ๊เป็นไงบ้าง
เมากลับไม่ได้
กลับไม่ได้อ้าวเดี๋ยวให้แจ๊บไปส่ง
เจ๊ครับ
สุดหล่อซึ่งเป็น head คนใหม่ของ FIFA Online 4ครับพี่เกียร์สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่เกียร์กับงาน FC Online Watch Party มันมีแนวคิดยังไงมันถึงได้มีแล้วมันสนุกมากนะมันเป็นแบบรวมเป็นวายที่ดีอ่ะเป็นแบบรวมคนมาดูบอลเนี้ย
ครับคือผมแค่อยากให้ทุกคน enjoy กับฟุตบอลแล้วก็มันก็จะ lead มาถึงความ enjoy FC ออนไลน์ในอนาคตครับก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวก็มีเรื่อยๆนะ
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
แล้วก็ FC Online เนี่ยนอกจากล่าสุดนี่เปิดตัวพี่โอ๊ตปราโมทไปแล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลยใช่ไหม
มี
ต้นปีหน้านี่เต็มๆเลยนะ
ปีหน้านี่มีแบบ ไว้ก่อนดีกว่า <laughs> มันจะไกลไปนิดนึงมันจะไกลไปนิดนึงแต่ว่าปีหน้ามีคอนเทนต์ที่แบบ
มันแน่นอน
คิดว่าน้องๆชอบแน่นอน
เอาฝากติดตามไว้กับ FC Online แล้วกันก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรก็ตามทางช่องเจ๊ดำได้เลย
คนภาคเหมือนเดิมนะครับ
คนภาค
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะโอเคเอ๊ะทำไมมันเหมือนร้อนตัวนะ โอเคขอบคุณพี่เกียร์ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าพี่เกียร์ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า อีกหนึ่งตัวตึงของแมนยูไนเต็ดซึ่งช่วงหลังนี่หนักแล้วเอาไม่อยู่แล้ว งานวันเกิดพ่อลบถอดเสื้อเวียนไม่เป็นไรไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนโตสวัสดีจ้าคนเป็นไงวันนี้ FC Online Watch Party
บอกเลยว่า
ที่สุดครับ นี่คือหนึ่งในใจผม ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วว่า FC Online คือที่สุดของที่สุดจริงๆครับ
นะสนุกนะ
สนุกมาก
แล้วซิตี้กับลิเวอร์พูล1-1นี่คุณว่าเป็นไงโอเคไหม
ก็ดี
นี้
ลิเวอร์พูลไม่ชนะผมก็ดีใจแล้ว ยังไงก็ได้ขอให้ลิเวอร์พูลไม่ชนะผมก็โอเค โอเคที่สุดแล้ว
มันจะลามมาช่องกูนะทัวร์มึงเนี่ย
แล้วมึงไม่คิด มึงก็คิดเหมือนกู
ไม่คิดหรอก
นี่เห็นไหมบอกแล้วของจริง อาจารย์ผมอยู่นี่
เอ้ามาติดตามพี่บอลตุงด้วยตอนนี้กี่แพลตฟอร์มแล้วของคุณอ่ะ
ก็3แพลตฟอร์มก็ทุกช่องทางก็เป็นคนตรงครับแต่ไม่เป็นไรตามไม่ตามก็ช่างมันแต่สิ่งที่ผมอยากให้ตามที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับนี่เลยครับ FC ออนไลน์ครับนี่ตามเลยครับนี่นะต้องมีติดไม้ติดมือครับ FC ออนไลน์เท่านั้นครับช่องพลตรงตามไม่ตามช่างแม่งไม่ต้องไปตามก็ได้แต่ FC ออนไลน์คุณต้องติดตามคุณต้องมีติดเอาไว้นะฮะ
อ่ะวันนี้สนุกมากเลยกับ FC Online Watch Party นะจ๊ะ คราวหน้าจะมี Watch Party คู่ไหนอะไรไงก็ติดตามช่องเจ๊ดำไว้ติดตาม FC Online ไว้กันแล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามไว้ทุกช่องทางด้านหน้าตรงนี้ของฉันด้วยกับเจ๊ดำนำพาคราวหน้าพาไปไหน สนุกสนานกัน
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ ลาก่อนไงลาก่อนปิดก่อนไงอ๋อคุณอาไหนๆก็มาแล้วคุณอา
อะไรนะ
เข้ามาเลย เป็นไง หายใจหืดหอบเลย
ทำงานเหนื่อยมากเลย อะไรเนี่ย อะไรของเธอ
พามาทำงานที่คุยเนี่ยดิบๆเดี๋ยวเราจะนั่งคุยวิพากษ์วิจารณ์เกมนะ
เกม
สรุปนั่งดูบอลเหมือน
นี่โอ้แล้วจดไว้นี่ดูแผนดูแผนดูแผน
นี่เขาเตรียมงานนะเป็นไง Watch Party ของ FC Online พี่สนุกไหม
เหนื่อยมากเลยทำทุกวันก็ได้นะ สุดยอด
คือคิดดูนะจ้างเรามาดูบอล
ครับ
แล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
entertain โต๊ะ
entertain ลูกค้าโต๊ะใกล้
ๆเลยใช่
ลูกค้า1-1ตามที่พี่บีพูดเลยว่าน่าจะจบเสมอ คือจุดหนึ่งที่มันสนุกนะพี่บีเพราะว่าคุณซื้อคู่เนี้ยมันแบบมันทันกันอ่ะ
ทันกัน
ทันกัน
แอบเห็นจังหวะนึงไหมท่านผู้ชมเห็นไหมตอนที่เป๊ปเสยผมอ่ะโอ้เราสะดุ้งเลยนะ
สะดุ้งเลยนะ
โอ้
รังแคร่วงบานเลย
โอ้กราวเลยอะเกลียดเสื้อในอะไรเนี่ยอันนี้โนบาด้วยนะเขียน
ขึ้นเลย
ดมหน่อย
เดี๋ยวคราวหน้ามาตามกันอีกนะคุณอานะ
ได้เลย
FC Online ฝากไว้ด้วย
FC Online ครับ
ฝากให้ลูกๆเล่นด้วย
และนี่นะ inspire เลย เจ๊ดำบอกว่าเอ้าไหนอาไม่เคยเห็นเล่นเลย เลี้ยงกระจายเลยมั่วปรากฏมันเดี๋ยวจะกลับไปเล่นแล้วเดี๋ยวกลับไปเล่น
FC Online เล่นมันคอมมันกว่า สนุกกว่า
สนุกกว่าแน่นอน
แล้วฝากผลงานพี่บีด้วยเหมือนเดิมอยู่
ได้
ก็มามั่วๆกับเจ๊นี่แหละ อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเรื่องค่าตัวเคลียร์แล้วนะ
เบซ้ายไหมเบซ้าย เจ๊นี่พี่เองนี่อาเอง
ขอบคุณพี่บีจ้ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณกล้องด้วย
กล้องอยู่นี่